เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณถูกสร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นเรือพระที่นั่งประจำรัชกาลที่ 9 เนื่องในพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเมื่อปี 2539 โดยกองทัพเรือและกรมศิลปากร ซึ่งได้นำโขนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณที่เคยสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 มาเป็นต้นแบบ มีขนาดเท่ากับเรือสุพรรณหงส์ใช้ระยะเวลาในการต่อเรือยาวนานกว่า 2 ปี หัวเรือแกะสลักเป็นรูปพระนารายณ์ประทับยืนอยู่เหนือพญาครุฑ ลำเรือทำจากไม้ตะเคียนทอง แกะสลักลงรักปิดทอง ประดับกระจกอย่างปราณีตงดงามตลอดทั้งลำเรือ การต่อเรือพระที่นั่งลำนี้จึงนับเป็นการอนุรักษ์ช่างฝีมือในหลากหลายแขนง ทั้งช่างต่อเรือ ช่างแกะสลัก และการลงรักปิดทอง เพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมของชาติสืบไป การฝึกซ้อมฝีพายถือเป็นอีกแกนหลักสำคัญในการฝึกความอดทน ความพร้อมเพรียงอยู่เสมอ เพื่อประกอบในพิธีพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งการฝึกแต่ละครั้งจะต้องมีผู้ขับกาบเห่เรือที่นับวันจะหาผู้สืบทอดได้ยาก ด้วยลีลาการร้องและทำนองจะต้องตรงตามจังหวะของฝีพาย และมีลูกคู่คอยประสานเสียงควบคู่กันไป
ดังร้อน ฟ้า มาแดน ดิน